ห้องน้ำก่อน สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมแจ็คโออิชิคือเก่าครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวผู้ฮ้ายครับ นี่ละเป็นคนหน้าต่างสิละ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปฉลอง500ซับครับพี่น้องบ่าวผู้ฮ้ายเพิ่นจัดให้ ก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อ มาพี่น้องมากินน้ำกัน
ครับก้อยเนื้อกลางทงตัว
กลางทงบ่ กลางทงอยู่นี่
เว้ยเขาก็อยู่ทั้งโน้นล่ะเนาะ ไปอยู่ในทงมันก็สิบ่ไหวแล้วมันก็สิแฉะเนาะครับพี่น้อง
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
มา ลงมือได้ครับบัดนี้มือก็ล้างมาแล้วล่ะ ล้างมาแต่บ้านพุ่นดิ
ใส่เบิ่งกันนะ
ทำไงได้
เอาเน็กเสียบ
จงไว้หมูกินน้ำตัวเนาะ
นี่พี่น้อง
ลองมึงครับ สุดเด็ดสุดเด็ดครับสุดเด็ด
ครับ
แต่ว่าจะเผ็ดต้องกินกับบักพริก
บักพริกหน่อย
โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วเป็นหยัง
ก็น้ำลายไหลตัวครับ แต่ว่ากินกับพริกนี่น้ำลายบ่ไหลเลยครับแต่ว่าหูแดง
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ หาข้าวหาปลากินน้ำกันเนี่ยนี่พักอย่างนี้
ใบผู้ครับ
ใบผู้ไผเสียวมากินกับก่อยบาบี
โอ้ ผักอีเลิศผักอีเลิศ
วางสันเนี่ย เอานี่คำยังไง แซ่บๆครับ
ยั่ว น้ำลายแต่ คาบนี่เป็นคาบพิเศษนะครับ
สอง เจ็บสองเอาเลยครับ
แต่ว่าหันจากได้เพียแก่นี่ คือที่หายากอยู่
เป็นยัง
งัวอยู่ไกล
<laughs>
เขาต้องเอาเพียอ่อนมาอย่างเดียว
ลงไปขอบงัวเข้าอยู่ กัดตัวตีเดี๋ยวพี่เงี้ยเอาเบิดหน่วยเลยมุม
หน่วยมันสุกนี่หวาน จริงๆต้องหาหน่วยดิบๆนะมากินอ่ะ
มันแดงนี่คือมันสุก
มันสุก
บ่พริกสุกบ่แดงแดง
กินแล้วหวานสุดเนี่ย
เอากันนะ
อัน แต่ว่ากระทับเจ๋งหน่อยนะครับกินของหวานกับเขานี่มันก็กับก้อยมันก็บ่เท่าใดนะ
บ่ เข้ากันบ่มันบ่เข้ากันเนี่ย
บ่เข้ากันนะ เราต้องบายแซงสีเลยนะครับ บักพริกหน่วย
เปล่า กินให้เบิ่งให้เจ้นี่ ใบบักกอกบ่นี่
อันนี้ สูตรเด็ดแล้วนี่ หันเฮาบ่เด็ดกินบ่ได้นะครับ
ใบบักกอกพี่น้อง
สูตรเด็ด เผ็ดเพราะเสียดายนี่แหละ
แซ่บๆครับ ผักแก้ม
อันนั้นมันผักเลย
มากินกับเราเนี่ย เขาเอิ้นว่าผักพูดเพาะเลยนี่
อ๋อ ใช่เนี่ยแต่ บ่เป็นผักสลัดเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเด้อพี่น้องมาครับกินนำกันนี่ แซ่บๆโอ้ยเผ็ดแห้งบักพริกคือว่าหวานอยู่นี่
เฮ้ยหวานตัวเนาะ เพราะเสียดายนี่ เอาอีกหน่วยหนึงนี่บ่โอ้
น้ำตาไหล
เศร้ากินเลยล่ะครับ ยามันเหมือด ก็ตุ่มพ่อวาอยู่มันอากาศมันคือครึ้มแท้จังหวะมื้อนี้ เพื่อมัน
แว่นตาบ่ถอด
แว่นตาบ่ได้ถอดนะครับ
พี่น้องท่านมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อแล้วก็จะได้เห็นคลิปต่อๆไปสำหรับเพื่อนมัก FC บ่าวผู้ฮ้าย กดกระดิ่งไว้นำแจ้งเตือนบัดนั้นก็สิได้เห็นเราอยู่นี่ล่ะดูๆครับ
ครับ เดี๋ยวเมนูหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ ไปก่อนพี่น้อง
บ๊ายบายครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ